ส่วนเบื้องลึกเบื้องหลังความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคือความจริงใจ ของทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ แต่บุคคลที่เราจะเห็นโดยตลอดนะ ในระหว่างการเจรจาการพบปะระหว่างผู้นำทั้งสองชาตินะนั่นก็คือผู้ที่ทำหน้าที่แปล
ค่ะ
ล่ามนะ นี่คือ Facebook ของผู้ทำหน้าที่ ล่ามภาษาอาหรับนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ โดยได้มีการเปิดเผยอยู่ใน Facebook นะฮะว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็นำเสนอภาพประกอบด้วยแต่ละภาพนะนี่ท่านที่นั่งอยู่ตรงกลางนะฮะ
ค่ะ
ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ในชีวิตที่พระองค์ท่านหันมาทักว่าเรียนภาษาอาหรับมาจากที่ใด และทรงเล่าให้พระท่านพลเอกประยุทธ์ฟัง ว่าล่ามของเราเนี่ยสำเร็จมาจากมหาวิทยาลัยที่กรุงริยาด ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในซาอุดิอาระเบียนะฮะ คือมหาวิทยาลัยอิหม่ามมูฮัมหมัดบินซาอุดที่ริยาด
ค่ะ
มหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยคู่แข่งกับมหาวิทยาลัยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยคิงคิงซอสที่กรุงริยาดเช่นกัน พระท่านนายกกล่าวชื่นชมการศึกษาของซาอุดิอาระเบียสามารถผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติซึ่งล่ามของเราเป็นอดีตนักเรียนทุนรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย ที่รัฐบาลซาอุดิอาระเบียให้การดูแลนักศึกษาไทยในซาอุเป็นอย่างดี และล่ามชื่นชอบซาอุจึงพำนักและทำงานที่ซาอุต่อหลังสำเร็จการศึกษา ข้าพเจ้าขอกราบทูลว่าข้าพเจ้าขอให้ล่ามเดินทางจากกรุงริยาดเพื่อมาทำหน้าที่เป็นล่ามในการรับเสด็จเยือนประเทศไทยของพระองค์ท่านมกุฎราชกุมารในครั้งนี้
ค่ะ
นะฮะคือเป็นล่ามคนเดียวกันกับที่เคยทำหน้าที่ตอนที่นายกเดินทางไปเยือนซาอุ
ไปเยือน ค่ะ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็มีการโพสต์ภาพด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ก็เป็นความน่ารักละค่ะ
อืม
เห็นพ้องตรงกันบอกว่าก่อนเริ่มการประชุมสำนักพระราชวังซาอุดิอาระเบียแจ้งกับสำนักนายกรัฐมนตรีของไทยนะคะ ขอใช้ล่ามในการประชุมหารือ เป็นล่ามของฝ่ายซาอุนะคะ คือล่ามท่านนี้ล่ะค่ะ
ครับ
และสำนักนายกของไทยเนี่ยก็แจ้งกลับไปบอกว่าท่านนี้ก็คือล่ามที่ฝ่ายไทยเตรียมไว้เพื่อการหารืออย่างเป็นทางการ ระหว่างผู้นำของไทยและผู้นำของซาอุดิอาระเบีย ในการประชุมเต็มคณะของทั้งสองฝ่ายวันนี้ ปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องตรงกันค่ะ
ครับ
ล่ามคนเดียวกัน นี่คือภาพตอนที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์นะ
อ่า
ค่ะ ไปที่ซาอุดิ
คือให้บินตรงเลยมาจากซาอุเลยมาทำหน้าที่นี้โดยตรงนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งความประทับใจเหล่านี้ ก็จึงได้เกิดขึ้นทีนี้
ค่ะ
นั่นคือการสานสัมพันธ์การฟื้นสัมพันธ์อันดีระหว่าง นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย แล้วก็ตัวแทนของรัฐบาลไทยก็คือท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะ
ค่ะ
นี่คือภาพ กับท่านมกุฎราชกุมาร
อืม
คือเหมือนรู้จักกันมานานมากอะ
ค่ะ
นะฮะเหมือนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอะดูดิ
คือชื่นชมกันและกันน่ะนะภาพที่เราเห็นนะ
อืม และไม่ได้มีแต่ภาพนะมีข้อตกลงด้วยที่นี้มีข้อตกลงที่เป็นประโยชน์กับ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนคนไทยอะ
ค่ะ
นะ นะ อันนี้คือ เอ่องานถวายพระกยาหารค่ำนะฮะ
ค่ะ
ที่ตึกสันติไมตรีนะฮะ เมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่เรายังไม่ต้องนับ
ค่ะ
กรณีที่ผู้นำเอเปกนะเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ
ค่ะ
โอ้โหภาพที่ออกมาเนี่ย
นี่ ค่ะนี่คือความใส่ใจของฝ่ายไทย
ตราตรึงใจมาก
สังเกตสีของดอกไม้ เป็นสีลาเวนเดอร์ไง
ฮะ อ๋อ
ซึ่งเป็นการให้เกียรติทางซาอุดิอาระเบียด้วยนะคะ
อาซาอุตอนที่ไทยไปเยือนก็สีพรมเลยนะสีนี้เลยนะ
พรมสีใช่ค่ะ
อืม
นี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ฮะ ซึ่งใครดูข่าวพระราชสำนักในช่วงนี้คงจะโอ้โหมีความสุข เห็นผู้นำทุกชาตินะ
ค่ะ
เดินทางเข้าเฝ้าในหลวงนะฮะ เป็นที่ตราตรึงมากนะฮะ
เราก็ภูมิใจในฐานะคนไทยด้วยนะ
อืม
อ่า
นะ
ค่ะ
และยิ่งในบริบทสังคมโลกแบบนี้ไง ที่กำลังมีความขัดแย้งนะมีสงครามเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ
นี่อันนี้รองนายกอนุทินนะฮะ
ค่ะ
คือแต่ละคนก็สนทนากันกับ ตัวแทนจากซาอุที่เดินทางมาซึ่งเป็นระดับผู้บริหารทั้งนั้นนะ
ค่ะ
นะ นี่พลเอกอนุทินคุณอนุชา
พลเอกอนุพงศ์ด้วย
นะ พลเอกคุณ คุณอนุทินพลเอกอนุพงศ์
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็คุณวราวุธเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะฮะ
นี่ค่ะจัดการแสดง
มีการแสดงนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เอาย้อนมาให้ดูนะฮะเพื่อให้เห็นว่าที่มีการไปทวิตหรือไปโพสต์โจมตีว่าโอ้โหนี่ต้องห้ามประชาชนเพียงเพื่อให้คนได้นั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งเหล่านี้กว่าที่จะเดินมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ต้องผ่านการเจรจาการพูดคุย
ค่ะ
แล้วผลประโยชน์ที่จะตามมาหลังจากนี้มหาศาล
อืม
แล้วจะยอมให้ถูกทำลายโดยคนต้องการมาป่วนกลุ่มเดียวงั้นเหรอ นี่คือคำถามใหญ่ที่ถามใจแม้กระทั่งผู้ว่ากทมอ่ะ
อืม
กทมเองอ่ะก็จะได้ประโยชน์ด้วย
ค่ะ
นะ นะ อ่าทีนี้ไปดูบรรยากาศฮะบรรยากาศการเป็นสักขีพยาน
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านมกุฎราชกุมารซาอุดิอาระเบียฮะกับนายกไทยนะฮะเป็นสักขีพยานในพิธีแลกเปลี่ยนบันทึกความเข้าใจฮะ
ค่ะ
มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ห้า ห้าฉบับนะฮะ
ค่ะ
เรื่องพลังงาน นะเรื่องการตั้งสภาความร่วมมือซาอุไทย เรื่องความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวนะฮะ
และกีฬาด้วยนะคะ
อ่าโอ้และกีฬาด้วยเหรอฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าใครอยากให้นิวคาสเซิลมาเตะเมืองไทยก็ให้บอกท่านนายกนะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ส่งเสริมการลงทุนโดยตรงระหว่างรัฐบาลซาอุรัฐบาลไทยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ห้าการต่อต้านการทุจริตนะฮะมีเรื่องการต่อต้านการทุจริตด้วยมีรัฐมนตรีพลังงานเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่ามีเรื่อง การลงทุนเรื่องพลังงานด้วย
ค่ะ
นะฮะ ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกนะฮะ
ค่ะ
นี่คือข้อตกลงที่ได้คือไม่ใช่แค่มากินข้าวไงนะแล้วกว่าจะสานความสัมพันธ์กลับมาได้ นี่ ชอบท่านี้นะฮะ
ค่ะ
แสดงความจริงใจต่อกันและกันนะ นะ นี่เต็มคณะนะฮะเป็นการหารือกันอย่างเต็มคณะแล้วก็เป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลง
ค่ะ
แล้ว นี่คือแขกพิเศษนะยังไม่นับเดี๋ยวท่านประธานาธิบดีมาครง
ค่ะ
มาครงเนี่ยมาเที่ยวซะจุใจเลย
อ้อ
นะ